พายุมา พายุมาอีกแล้ว น้ำก็ท่วมอยู่ทางเหนือของลาว ยังมาอีก ลูกที่สองแล้วมั้งนี่ ได้ยินว่าเข้าลาวสามลูก พี่น้องลาว พี่น้องไทยระมัดระวังด้วยเด้อ ใครอยู่ใกล้น้ำ ใครอยู่ริมน้ำของน้ำโขงอ่ะ ฝนตกหนักมาก ทางเหนือของลาวอ่ะ เพราะว่าพายุเข้าไง น้ำจะท่วมบ้านอีกแล้ววันเนี้ย ลมแรง มันมาทางนี้ด้วยเนี่ย ไปไม่ได้เลย ลุกมาดู กลัวน้ำจะเข้าบ้าน โอ้โห แรง ดูลม ลม แรง กลัวมาก มีพื้นที่มาแรง ต้นไม้หัก ตัดสายไฟ ไฟใช้ไม่ได้หลายที่อยู่นะ โอ้ มาด้านนี้น้ำเข้าบ้านแน่ๆ ถ้ามันตกลงตรงๆ ไม่มีลมอะ น้ำไม่เข้า ถ้ามีลมแรงแบบนี้ น้ำเข้าหัว เดือด ป๊าด กลายเป็นทะเลสาบเลย ทาง ฝนตกอย่างรุนแรง น้ำเข้าเฮือน เฮือนหลังนั้นก็กลายเป็นทะเล โอ้ย ยังสิตกมาอีกอยู่ ยังสิตกมาอีกอยู่เด้นี่ น้ำ กลายเป็นทะเลสาบไปแล้ว ถนนเข้าหมู่บ้าน ฝนตกอย่างแรง นี่นะ น้ำบ่ลงเลยนะ ไม่ได้ไปโต่งปลาแล้ว <laughs> อื้อหือ ก็ลุกมาเมี้ยนน้ำกันเลยกระถิ่นหนึ่งน้อง น้ำเข้าเฮือนทุกคนเอ้ย มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว รอบใหม่แล้ว